สวัสดีครับ วันนี้ขอนำเสนอเครื่องกดน้ำหวานรุ่น สาม โถขนาด สิบหก ลิตร แคทโก้ของ ยู เอส เอ นะครับ อาพอดีลูกค้าสั่งมาแบบรีบด่วนนะครับ เราก็จัดให้แบบรีบด่วนนะครับ ลูกค้ามีเครื่องหนึ่งแล้ว แล้วขายไม่ทันนะครับ ลูกค้าก็เลยสั่งนะครับ ขายที่โรงอาหาร โรงงานนะครับ ลูกค้าขายดิบขายดีนะครับ แถวบางพลีสมุทรปราการนะครับ เราก็จัดให้นะครับผม แล้วก็ส่งฟรีด้วยนะครับผม เรามีทั้งงานขายงานเช่างานซ่อมแล้วก็อะไร เครื่องกดน้ำหวานมีทุกชิ้น แล้วก็เครื่อง สเลอบี้ นะครับ นี่คือ สเลอบี้ นะครับกำลัง test น้ำแอปเปิลสดๆนะครับแอปเปิลเป็นออร์แกนิกนะครับจะไปส่งลูกค้าเหมือนกันนะครับ ในห้างซีคอนนะครับ นี่เรา test ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ ความเย็นมันนะครับ นี่นะครับ ทุกอย่างปกติดีนะครับ เครื่องผ่านนะครับ พร้อมที่จะส่งพรุ่งนี้แล้วนะครับผม เพราะว่าลูกค้าสั่งเราจะ test ให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก่อน ก่อนที่จะส่งให้ท่านลูกค้าทุกรายนะครับ แล้วก็เครื่องก็มีรับประกันด้วยรับประกันด้วยนะครับ มีทุกชิ้นนะครับ หากท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับ เบอร์ ดับเบิลยู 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 ดอท moncoolmart ดอท คอม หรือไม่ก็ ศูนย์ สอง ห้า สี่ สาม สอง สาม สี่ สาม หรือเพจก็เครื่องกดน้ำหวาน Moncool นะครับผม ยินดีนะครับผม ลองเข้าไปดูนะครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม